สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้ก็วิชาสุดท้ายแล้วเนาะ กดรับเพื่อนก่อน
เอง
อะไรปิยธิดา
ใบ
ปิยดาใช่ไหม
เปียมาก
เอาปิยมาศ <laughs> ประจำโอเค
ประมาณ ใบตอง ใบตอง ครู
คานชีสหนูไม่ใส่แว่นเหรอวันนี้ หนูไม่ใส่แว่นเหรอครับ
จริงด้วย
อ่ะใส่เลย เอาครูกดรับเพื่อนก่อนนะคะ
แค่บอกมืออย่างเดียวก็ได้ชุดตุ๊กตา รีวิวตุ๊กตาอย่างเงี้ย คนเห็นตุ๊กตานี่
นักเรียน
ถือดีๆ ทำไมเหมือน มันโดนครับ ตัวชิว
นักเรียนเปิดกล้องหน่อยสิลูกเดี๋ยวครูจะแคปรูป
เปิดแล้ว
เด็กชายเจษฎาพรยังไม่เปิดนะคะเด็กชายกฤษณะเบียง ยังไม่เปิดนะคะเปิดกล้องหน่อยลูกโอเค พิชยายังไม่เปิดนะคะธารารัตน์ยังไม่เปิดนาตภูมิยังไม่เปิดนะคะ
ขังไว้ใน
ปิดเปิดกล้องแล้วปิดไมค์ด้วยลูก
ไหลลงมาแล้วอ่ะ
เปิดกล้องแล้วปิดไมค์ด้วยลูก
นะทานข้าวอยู่
บ่ายโมงครึ่งแล้วใครยังไม่กินข้าวบ้าง
เฮ้ย ดูมัน
อ่ะนะ เปิดกล้องหมดยังลูกธารารัตน์ยังไม่เปิดพิชยายังไม่เปิดกฤษณะยังไม่เปิดนะตอนนี้ เดี๋ยวครูจะแคปรูปนะคะ นักเรียน
แคปรูปเลยค่ะ
อ่ะ ทุกคนยิ้ม หนึ่ง สอง สาม โอเค โอเค ได้ละ ได้ละ อ่ะนะ วิชาสุดท้ายชิวๆนะนักเรียน วิชานี้วิชาอะไรนักเรียน
วิชาแนะแนวอาชีพค่ะ
ถูกต้อง แนะแนวทักษะอาชีพ เอาล่ะ มาเพิ่มนะคะ อ่ะ คาบก่อน ครูเล็กได้สอนอาชีพอะไรไปนะ ครูจะแชร์หน้าจอให้ดู
นักดนตรีค่ะ ช่างถ่ายรูป
ช่างภาพ ช่างภาพกับ นักดนตรีเนาะ โอเค นักเรียนจำได้เก่งมาก อ้าวละ แล้ววันนี้ จะมา เปิดอาชีพ 15 อาชีพในฝันตลอดกาลนะคะ นักเรียนเห็นหน้าจอครูไหม
เห็นค่ะ
โอเค พร้อมนะนักเรียน มาดูอาชีพแรก อ่ะ อาชีพอะไรนักเรียน
มั่วไปแล้วเหรอ
คุณหมอ
คุณหมอใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค คุณหมอ อ่ะ คาบก่อนครูได้ยินแบบว่าประมาณ 4-5 คนเลยเนาะที่โตขึ้นอยากเป็นคุณหมอเนาะ แล้วนักเรียนก็ หาความรู้เยอะๆนะคะ จะได้แบบ ไปสอบได้แล้วก็จะเป็นหมอได้เนาะ อาชีพต่อมา ไปอย่างรวดเร็วนะนักเรียนนะ อาชีพอะไรนักเรียน
อาชีพครูค่ะ คุณครูค่ะ
อาชีพครูอ่ะครูขยายใหญ่ๆ โอเค ครู อาชีพที่เสียสละ แล้วก็จะสอนคนให้เป็นคนอย่างแท้จริงเนาะ ต่อไป อาชีพอะไรนักเรียน
แอร์โอ
แอร์โฮสเตส
วัน
แล้วก็สจ๊วต
สจ๊วต
แอร์โฮสเตสแล้วก็สจ๊วตเขาทำงานอยู่ไหนนักเรียน
ควบคุมเครื่องบินค่ะ
เออเขาทำงานบนเครื่องบิน
เตส
เออทำงานในที่สูง ทำงานที่สูงเนาะ
บินนะคะ
คนที่เป็นแอร์โฮสเตสแล้วก็สจ๊วตได้นะก็ต้องเก่งภาษาอังกฤษเนาะจะได้แบบสื่อสารกับ ลูกเรือใช่ไหมเขาเรียกลูกเรือ ลูกเรือได้รู้เรื่องเนาะ ต่อไป สี่อาชีพอะไรนักเรียน
วิศวกร
วิศวกรเนาะ วิศวกร อาชีพนี้ก็จะได้แบบเงินเยอะเลยเนาะ ต่อไป อาชีพอะไรนักเรียน
พยาบาลค่ะ
พยาบาลถูกต้องเป็นอาชีพที่ดูสะอาดสดใสแถมได้ช่วยเหลือคนไข้ที่เจ็บป่วยเนาะ เป็นพยาบาลก็มีจิตใจดีเนาะ ต่อไปอาชีพอะไรนักเรียน
นักธุรกิจค่ะ
นักธุรกิจถูกต้องถูกต้องนักธุรกิจ แบบทำงานในบริษัทเนาะเป็นนักธุรกิจ รายได้ดีนะคะ อาชีพในฝันต่อไปคืออะไร
อาชีพศิลปินดารานักร้องค่ะ
ศิลป
ดารานักร้อง
โอเค ศิลปินดารานักร้องเนาะ ใครใครอยากเป็นดาราบ้างยกมือ มีไหม
เป็นดารา
อยากเป็นอะ
ปิยมาศใช่ไหมหนู
อยากเป็นนักข่าว
ปิยมาศใช่ไหม
ข่าว
โอเคใครอยากเป็นนักร้องบ้างยกมือ โอเคปิยมาศอีกแล้วปิยมาศทั้งดาราทั้งนักร้องเลยใช่ไหมลูกเก่งมากถูกต้อง ต่อไปอาชีพอะไรนักเรียน
ทนายความ
ทนายความถูกต้องก็จะ
ทนายความ
เขารักความยุติธรรมเนาะ
สูง
เออ ไปทำงานในศาลในอะไรเนาะ โอเค ต่อไปอาชีพอะไรคะนักเรียน
สถาปนิกค่ะ
สมาธิ
สถาปนิกก็แบบพวกออกแบบต่างๆใช่ไหมอาคารบ้านเรือนคอนโดอะไรอย่างนี้ เนาะ อาชีพที่10คืออะไรนักเรียน
ตำรวจทหารค่ะ
ตำรวจทหารเนาะ
ทหาร
ก็จะ ทำอาชีพนี้ได้นะก็ต้องแข็งแรงเนาะ แข็งแรง แข็งแรง ต่อไป อาชีพอะไรนักเรียนอาชีพที่11
นักบินค่ะ
นักบินถูกต้องก็จะแบบบังคับเครื่องบินเนาะเนี่ยเห็นไหมเครื่องบินว่ามีอะไรเยอะแยะเลย เนาะ อันนี้ก็เป็นอาชีพในทำในที่สูงเหมือนกันเนาะเรียน ต่อไปอาชีพอะไร12นัก
พุท
เทศ
นักเทศค่ะ
เทศภาษา
นักเทศค่ะ
ใช่ ภาษาอังกฤษก็คือไกด์นั่นแหละไกด์นำเที่ยวแบบว่า พาชาวต่างชาติ ไปเที่ยวเนี่ยเหมือนชาวต่างชาติมาไทยเนี่ยเราก็เป็นไกด์ นำเที่ยวประเทศไทยได้
นักเทศค่ะ
โอเค ต่อไป อาชีพที่13คือ
กุ๊กเชฟค่ะ
กุ๊กหรือว่า
กุ๊ก เชฟ
กุ๊กหรือว่าเชฟก็ได้เนาะแล้วแต่จะเรียกเนาะ อาชีพนี้ก็ต้องทำอาหารเป็นใช่ไหมนักเรียน
แบบ
ใครทำอาหารเป็นบ้าง
ใช่ค่ะ
ใครทำอาหารเป็นบ้าง เออพรวิมลหนูพรวิมล แล้ว หนูกินคนเดียวหรือว่าให้คนอื่นกินด้วยนะพรวิมล
แต่เชฟ
คนอื่นกินด้วยใช่ไหมคนอื่นว่าไง รสชาติอร่อยไหม หรือว่าพอกินได้
อร่อย
อร่อยโอเคโอเค
ร้าน
อร่อยอร่อยแสดงว่าอนาคตอาจจะเป็นกุ๊กเป็นเชฟได้นะคะ ต่อไปอาชีพที่14คืออาชีพอะไรนักเรียน
อาชีพ
ล่ามค่ะล่ามค่ะ
ล่าม ล่ามหรือว่าเป็นคนแปลภาษาใช่ไหม
ล่าม
เออเป็นล่ามเป็นล่าม
ล่ามแปลภาษาเหรอ
ค่ะ
ภาษาล่ามคือนัก
ล่ามก็คือเป็นคนที่แปลภาษาใช่ไหม
เงินเยอะ
เออ เหมือนแบบว่า เหมือน นักเรียนรู้จักศิลปินเกาหลีไหม
ไม่รู้จักค่ะรู้จักค่ะรู้จักค่ะ
เออไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องอะไรอย่างนี้ มาเมืองไทยใช่ไหมนักเรียนก็อาจจะถ้านักเรียนเก่งภาษานักเรียนก็ อาจจะแบบแปล จากภาษาเกาหลีเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ย เนาะล่ามก็คือเป็นคนแปลภาษานะคะ อาชีพสุดท้ายคืออะไรนักเรียน
นักข่าว ข่าวค่ะ
ข่าวถูกต้องใครเป็นนักข่าวบ้าง
ใบตองค่ะ
พร้อมครับ
อยากเป็นนักข่าว
ใบตอง เออเป็นนักข่าวก็ต้องแบบว่า ไป บางคนอาจจะแบบไปสถานที่จริงแล้วก็รายงานข่าว real time ในที่นั้นเลยเนาะ
ระวังคนเที่ยวสิ
อยู่ใน
โอเค อ่ะเราได้รู้จัก15อาชีพแล้วใช่ไหม ทีนี้
ค่ะ
เดี๋ยวครูจะให้ จะมีงานให้ทำให้นักเรียน
เลือกอาชีพ
วาดภาพอาชีพในฝันมาหนึ่งอาชีพ
นะ
ลงในสมุดวาดรูปนักเรียนมีสมุดวาดรูปไหมครูแจกไปแล้ว มีไหมคะ มีเนาะ
มีค่ะ
โอเคแล้วก็ระบายสีให้สวยงามแล้วก็อธิบายใต้ภาพด้วยว่าทำไมจึงอยากเป็นอาชีพนั้น เนาะ
แม่
นักเรียนก็ตอบมาแล้ว อาทิตย์ที่แล้วว่าอยากเป็นอะไรนะคะนักเรียนก็วาดรูปมาสวยๆระบายสีด้วยแล้วก็เขียนใต้ภาพด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นอาชีพนั้น เนาะ ตัวอย่างอันนี้ตัวอย่าง
จับหน่อยเดี๋ยวไม่ทันแล้ว
ครูคืออาชีพอะไรอาชีพในฝัน
อาชีพคุณครูค่ะ
คุณครูนักเรียนก็เขียนวาดรูปมา
ไหนอันนั้น
ระบายสีให้สวยงามแล้วก็เขียน
คุณครู
ภาพว่าทำไมถึงอยากเป็นครูใช่ไหมครูก็เขียนว่าอยากเป็นครูอยากเป็นคุณครูเพราะว่า จะได้ให้ความรู้แก่เด็กๆแล้วก็จะสอนเด็กๆให้เป็นคน
อยากเป็นหมอ
เนาะอันนี้คือตัวอย่าง โอเคไหม
ความดี
นี่
ว่าสมมติคุณครูก็
มีคนหยิบ หนังสือ
ว่า
สมุดวาดรูปมาแล้วดีมากพรวิมล
เด็กๆและฝึกสอน
อ่ะ
ครูเล็กค่ะ
เด็กๆให้เป็นคนดี
ทำลงในสมุดวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ
รักษาคน ที่ป่วย
สมุดวาดรูปค่ะนักเรียน
ใส่สมุดอะไรครับ
สมุดวาดรูปค่ะนักเรียน
สมุดวาดรูปเหรอคะ
ค่ะใช่
ของศิลปะใช่ไหมคะ
ค่ะเราอนุโลมให้ทำในสมุดวาดรูปเนาะเพราะว่าถ้าเป็นสมุดเฉยๆมันดูไม่สวยเนาะทำเป็นใส่สมุดวาดรูปเนาะ โอเคไหม
สวย
ใส่สมุดวาดรูป โอเคนะทุกคน การบ้านวันนี้ก็คือวาดรูปอาชีพในฝันแล้วก็อธิบายใต้ภาพ
ไม่ว่า บอกอาชีพที่ตัวเองชอบต้องเขียนว่าอยากเป็นครูแบบสมมติหนูอยากเป็นหมอเพราะว่าแล้วเขียนความว่าแบบหมอเนี่ยมีความอะไรบ้าง
เห็นไหม ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ทำไมถึงอยากเป็นอาชีพนั้นนะคะเนี่ยตัวอย่าง
ครูคะทำลงในสมุด
สมุดวาดรูปนะคะนักเรียน
เดี๋ยวจะวาดขึ้นมาสวยสวย
ใช่สมุดวาดรูป
เนี่ย ครูเอามาก็แบบมีคุณหมอคุณพยาบาลเนาะเนี่ยสถาปนิกอันนี้ช่างแต่งหน้าอันนี้นักร้อง อาชีพอะไรก็ได้นักเรียนที่นักเรียน ใฝ่ฝันอยากจะทำเนาะในอนาคต
คนวาดดูไม่เป็น
โอเคเนาะนักเรียน
คุณครูคะหนูทำดีไซเนอร์ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะนักออกแบบใช่ไหมได้หนูก็วาดมาสวยๆ
หน้า ใช่ไหมเนี่ย
โอเคเนาะนักเรียน
ได้ทุกอย่างเลยเหรอครับ
อะไรนะคะ
ได้ทุกอย่างเลยเหรอครับ
อะไรนะคะอีกครั้งหนึ่งนักเรียนครูได้ยินไม่ชัด
เขียนทุกอย่างวาดรูปอะไรวาดรูปอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
อาชีพอะไรก็ได้นักเรียน ก็คือว่านักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์ก็ได้อะนักเรียนเขียนแบบนี้เลย
ไม่เขียนเป็นเหรอดีไซเนอร์
หมอที่หนูก็โรงพยาบาล
นักเรียนเขียนแบบนี้เลย อาชีพในฝันคือ จุดๆๆนักเรียนก็วาดมา แล้วก็อธิบายว่าทำไมถึงอยากเป็นอาชีพนั้น ไม่ต้องเขียนโจทย์นะเขียนเลยว่าอาชีพในฝันคืออะไรแล้วก็วาดแล้วก็ โอเคเนาะ
การล่างเส้นคุณหมอตัวใหญ่มาก
นักเรียนสามารถทำตอนนี้ได้เลยนะคะตีกรอบให้เรียบร้อยนะนักเรียนกรอบด้วยเนาะ
หนูไม่มีวันวาดรูปเลย
คะเขียนวันที่ไหมอะคะ
เขียนค่ะเขียนวันที่ด้วย เขียนวันที่ด้วย
สวยเลย
เขียนวันที่ด้วยเล็กๆมุมๆ ทำตอนนี้ได้เลยนะนักเรียนนะ
ไม่ทำด้วยเหรอ
เอาละค่ะ
บอกครูสิครับ ผมเพิ่งเข้ามา
ทำในสมุดศิลปะลูก
คุณครูคะกลับไปที่คำชี้แจงค่ะ คุณครูคะทำลง
ค่ะ
ในใส่ในสมุดศิลปะใช่ไหมอะคะ
ใช่ค่ะครูจะกลับไปเนาะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวครูกลับไปเดี๋ยวนะ
ชัดเลย
ไม่ทำอีก
การบ้านนะคะอันนี้ไม่ต้องจดก็ได้ก็คืออธิบายว่าการบ้านให้นักเรียนวาดรูปอาชีพในฝันมาหนึ่งอาชีพลงในสมุดวาดรูปนะคะพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามและอธิบายใต้ภาพว่า
ลองว่า
มาใต้ภาพว่าทำไมจึงอยากเป็น
ทำไมถึงอยากเป็นอาชีพนั้น
คุณครูลูก
อาชีพนั้น
นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นี้ก็ได้แบบอธิบายให้รู้เฉยๆนักเรียนก็ทำแบบนี้เลย
เดี๋ยวไว้ที่เหลือวาดเองวาดเป็น
เขียนวันที่
วาดแค่
แต่วันที่ด้วยใช่ไหมคะ
ตีกรอบเขียนวันที่เรียบร้อยแล้วก็เขียนค่ะทำไมสมมติว่ารูป
เป็นนัก
ครูให้ทำในสมุดวาดรูปไหมจ๊ะ
ว่าหนูเป็นนัก
ค่ะใช่ค่ะ
ขอดินสอดิ
วาดรูปเป็นหุ่นมันเป็นหุ่นเหมือนที่เราวาดแล้วก็วาดชุดลงไป
ในสมมติว่ารูปเนาะนักเรียนที่ สะดวกทำตอนนี้ทำได้เลยนะลูก
เลย
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มให้ชมนะคะ
อาชีพก็อยากเป็นอะไรลูก ก็อยากทำอาชีพอะไร
มา
ครูคะ
ใครมีอะไรสงสัยไหมคะคะ
ครูคะ คุณครูคะเด็กชายศิวัฒน์เพิ่งเข้ามาค่ะ
ค่ะศิวัฒน์เพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชื่อ
งานวันนี้นะคะ
รูป วาดรูปอะไร
ค่ะใครเรียกครู
ให้มันนะ
หนูพูดได้เลยนะลูกใครเรียกครู
ดีไซเนอร์นะ
บ้านเลย เขียนคำชี้แจงใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเขียนค่ะเขียน
ไม่ต้องเขียนมากนะ
ในสมุดวาดรูปเลยว่าอาชีพในฝันคืออะไรก็เขียนจุดๆๆคืออะไร
เอาไหมแม่จะส่งให้
แล้วก็วาดรูปแล้วก็เขียนอธิบายข้างล่างว่าทำไมถึงอยากเป็นอาชีพนั้น
แบบนี้เนาะ แม่จะส่งให้ มันจะได้นั่น
เห็นไหม เข้าใจไหมลูก
ทำเลยนะคะใครที่เข้ามาใหม่ให้ทำ วาดรูปอาชีพในฝันในสมุดวาดรูปเนาะแล้วก็เขียนว่าทำไมถึงอยากเป็นอาชีพนั้นเนาะ
คุณครูช่วยยกตัวอย่างอาชีพอีกรอบได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้ อาชีพที่คุณครูยกตัวอย่างมา
เอาแบบนี้
ก่อนหน้านั้นนะคะ
เอาแบบนี้ไหม
ก็จะม
แบบไหนแบบเมื่อกี้ไหมหรือเอาแบบนี้
ี 5อาชีพเนาะ
แต่แบบเมื่อกี้ง่ายกว่านั้น
5 อาชีพ
พูดว่าหนูอยากเป็นอะไรลูก
ทวนอย่างรวดเร็วนะคะ คุณหมอนะคะ แรกคุณหมอ
คุณหมอหนูอยากเป็นคุณหมอ
ไม่เลือกคุณหมอ
คุณครู
เป็น
แอร์โฮสเตสหรือว่าสจ๊วตนะคะทำงานบนเครื่องบินนะคะ
คุณหมอ
แบบเมื่อ
วิศวกร อะไรก็ได้นักเรียนที่นักเรียนอยากเป็นนะคะนอกเหนือจากที่ครูนำเสนอไปก็ได้นะคะ พยาบาล นักธุรกิจนะคะ ศิลปินดารานักร้อง
แบบนี้
ทนายความ
คุณนายสนายของเรา
สถาปนิก
ไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นก็ได้นะลูกห้าคน
ตำรวจหรือว่าทหาร
นี่มีรูปนี้มีแบบนี้
นักบิน นะคะ อันนี้ครูเอามาให้ดูเป็นรูปจริงนะคะไม่ได้แบบรูปการ์ตูนนะนักเรียนก็ว่าแ
หนูอยากเป็นอะไร อยากเป็นอะไร
นี่แบบนี้นะลูกง่าย
บบการ์ตูนมา
ก็ต้อง
นะ
ก็ได้
เลือกเลยว่าอาชีพที่อยากเป็น
มัคคุเท ศก์
นี่
ที่คุณครูยกตัวอย่าง
แบบไหน
กุ๊กหรือว่าเชฟนะคะอาชีพ
แบบนี้
หนูอยากเป็นอะไรล่ะหนูอยากเป็นอะไรหนูต้องรู้ก่อน
แบบนี้
เป็นล่าม
ว่าหนูอยากเป็นอะไร
หรือว่าจะเป็นนักข่าว
แบบไหน
ครูยกตัวอย่าง 5อัน
หนูจะเอาแบบไหน
ไม่รู้เพราะหนูไม่ได้เป็น
นี่หนูก็วาดอันนี้
ครูครับ
เชฟ
นักเก็ตเกมได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้นะแคสเกมได้
แม่
แคสเกมได้
จะสอน
นอกเหนือจากที่ครูยกตัวอย่างมาก็ได้เนาะ
อ่ะ พ่อที่สอนพ่อที่ถือล่ะ
ช่างแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้
อยากเป็นข้าราชการครับ
อะไรนะคะ
เอาใหญ่กว่านี้
อยากเป็นข้าราชการครับ
ราชการ
ข้าราชการได้ค่ะหนูก็วาดมา
ได้ค่ะ
ก็ใส่ชุดข้าราชการอะไรอย่างนี้เนาะ
ครู
ค่ะ
ว่าอะไรครับ
อันนี้ดู
อะไรนะคะ
เป็นคนเหมือนคนจับแขวนเสื้อ
ถ้าครูการต้องว่าอะไรอะครับ
แบบนี้อยาก วางกระดาษก็ได้
วาดหนึ่งอาชีพนะลูกหนูเลือกมาหนึ่งอาชีพพอนะคะลูกหนึ่งอาชีพเนาะ แต่ว่าบางคนอยากเป็นหลายอาชีพใช่ไหมแต่ว่าเลือกมาหนึ่งอาชีพ
นี่ ก็มัน หนูคิดว่าจะทำอะไรอย่างนี้ไงลูก หนูคิดว่าหนูจะทำชุดอะไรหนูก็ทำอย่างนี้ไงลูก
คุณครูค่ะทำเสร็จแล้วแล้วก็ระบายสี
ประมาณนี้
เราทำภาพจากมาถึงเสื้อทำยังไง
ด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ตกแต่งค่ะ
ใช่ค่ะระบายสีด้วย
นี่วาดแบบนี้ไป
นักเรียนออกแบบมาเลยนะลูกสวยๆ
แต่หมอผีเรื่องอาชีพนะคะ
โอเคเนาะนักเรียน
หนูจะวาดจับหุ่นเหรอ
ใครมีอะไรสงสัยไหมคะ
หุ่นทำเป็นเสื้อ
นี่ไง
คุณครูครับ
ค่ะ
เขียนลงในสมุด
เขียนลงในสมุดวาดรูปค่ะลูก ใครที่เข้ามาใหม่นะคะครูให้ ว่ารูปอาชีพในฝันนะคะ แล้วก็อธิบายข้างล่างว่าทำไมถึงอยากเป็นอาชีพนั้น
เข้าละ
วาดอันนี้วาด
นะคะ วาดลงในสมุดวาดรูปเลยนะคะ
วาดอัน นะแล้วก็ค่อยมีวาดรูปคิดว่าจะทำเป็นชุดอะไรอย่างนี้อีกชุดหนึ่งนะลูกนะ เข้าใจไหมเดี๋ยวแม่เขียนวันที่ให้
หนูอยากเล่นกับครูเล็กมานานแล้ว
ใครจะเข้ามาใหม่ลงมือทำได้เลยนะลูกไปหาสมุดวาดรูปอะไรมาเลยนะลูกที่ครูแจกให้ตอนนั้นเนาะ หรือว่าถ้าไม่มีก็ กระดาษอะไรก็ได้นะคะ
วันจันทร์ที่เท่าไหร่ลูก
ไม่
วันนี้เหรอ
มีแต่คน
วันจันทร์ที่19
ให้
เขียนเดือนไหม
วันจันทร์ที่19กรกฎาคมพ.ศ. 2564แล้วก็
กอไก่รอกอไก่อีกตัวหนึ่งไง
ค่ะแล้วก็หนูอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะ
กอชดาสระอาก็ เลย
หนูอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะในนั้น
ครูค่ะเขียนวันที่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เขียนวันที่ไหมคะ
เขียนค่ะเขียนวันที่ด้วย เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะคะ
ใช่อ่ะ ถ้าเกิดเรา
เอาวาดประมาณนี้แหละ
แบบที่เราชอบเอาแบบที่เราไม่ชอบได้ไหมคะแบบไม่ควรนะ
ไปไหน
มันเป็นอย่างนี้
คือ
แค่นี้แหละ
วันที่
มันเป็นว่ากูดหรือว่ากูด
19
หนูชอบคุณครูเพราะหนูอยาก
เป็นรูปวาดรูปชุดเล็กๆแบบ
เขียนแบบตัวย่อก็ได้นักเรียน
พืช
ตรงนั้น
พืชมันหนึ่ง
64
ไม่ต้องเขียน
ว่าอาชีพในฝันคือ
ค่ะแล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยเนาะ
ฟ้าถึงไหนแล้ว ฟ้าถึงไหนแล้ว อ้าวฟ้าหนูบอกว่าหนูต้องได้ โรงพยาบาลอะไรอ่ะ
คิดว่าทำอย่างนี้ดีกว่าเล็กๆสักสองชุดสามชุดเนี้ย
อ๋อ
ก็คิดไงว่า ก็ทำแบบนี้แล้วก็แบบนี้
อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ
พอละ วาดเลย วาดแบบวาดไม่ต้องเข้มมากนะลูก เขียนตรงนี้กันลูกอาชีพในฝันเนี่ย
หนูว่าเองได้
อีกนิดนึง
ทำไมมันเป็น
นพเก้าหนูไม่เขียนหน้าจอครูนะลูกมันขึ้นหน้าจอครูนะคะ
เยอะ ฉันไม่ตอบ หมอเอง
ไม่เขียนให้
โอเคเนาะนักเรียนใครมีอะไรสงสัยไหมคะ
ไม่ค่ะ
ถ้าไม่มีให้นักเรียนทำงานนะคะ
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวครูจะแปะงานไว้ที่โน้ตอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็แปะวิดีโอย้อนหลังให้ดูครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้โอเคเนาะนักเรียน ครูไปแล้วนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะคุณครู
ค่ะ
หลายเลย
นี่